วันนั้นเรานั่งทำงานดึกๆอยู่คนเดียวในห้อง ปกติจะใส่หูฟังบลูทูธฟังเพลงคลอเบาๆ อยู่ดีๆ เสียงเพลงก็เบาลง มีเสียงซ่าๆแทรกเข้ามา ทีแรกคิดว่าสัญญาณไม่ดี แต่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแผ่วๆในหู เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ชัด แต่ขนลุกซู่ไปทั้งตัว พอถอดออกเสียงก็หายไป เลยคิดว่าเราคงหูฝาดไปเอง คืนต่อมาเหตุการณ์เดิมก็เกิดซ้ำ คราวนี้เสียงซ่าชัดขึ้น พร้อมเสียงกระซิบที่ดังกว่าเดิม มันไม่ใช่เสียงเพลงแน่ๆ คราวนี้ชัดเจน มันคือเสียงผู้หญิงที่ฟังดูเจ็บปวด กระซิบว่า ปล่อย ฉัน ไป เราสะดุ้งเฮือก รีบกระชากหูฟังออก โยนไปสุดแรง แต่เสียงนั้นยังดังก้องในหัวไม่หาย ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยหยิบหูฟังคู่นั้นมาใช้อีกเลย มันยังคงวางนิ่งอยู่ในลิ้นชักที่ปิดตาย ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง